ครับตอนนี้จะขอ นำเสนอภายในโรงเรือนนะครับโรงเรือนเล้าใหญ่นะครับ กว้าง 20 เมตรคูณ 150 เมตรนะครับบรรจุไก่เนื้อ 45,000 ตัวนะครับ ตอนนี้ไก่อายุ 5 วันนะครับ 5 วันครับ ตัวโตแล้วนะฮะ 5 วัน auto feed ทำงานเกือบตลอดเวลานะฮะตอนนี้ ลูกเจี๊ยบกินอาหารเก่งมากดูครับ ดึงอาหารออกมาจากข้างนอกดึงเข้ามานะครับ ทำงานเกือบตลอดเวลานะครับ ตัวนี้ก็ยังเป็นหัวกกแก๊สรุ่นเก่าอยู่นะฮะ แต่อีกครึ่งโซนหลังจะเป็นรุ่นใหม่นะครับ นะความยาวเรานะครับ พัดลมอยู่ด้านหลังเรานะฮะ ตรงโน้นคือ150 เมตรนะฮะของความยาวนะครับ ผมเข้ามาทำงานเก็บถาด อาหารลูกเจี๊ยบนะครับเก็บออกนะฮะ5 วันเก็บออก เนี่ย เก็บกองไว้ เดี๋ยวก็เอารถเข็นเข้ามาเข็นออก ต่อไปก็จะเป็นแพน auto feed อย่างเดียวนะครับ ระบบให้อาหารอัตโนมัตินะครับ นี่ฮะ ก็จะมี ท่อลำเลียงเป็นสกรูนะฮะ auger ดึงอาหารจากไซโลด้านหน้าเรานะครับ เข้ามาข้างในนะฮะ ก็จะมาตามท่อนะครับ นี่ฮะ เนี่ยก็จะมาลงที่ hopper นะครับ hopper ก็จะขึ้นกับจำนวนของลายอาหารนะครับ เล้านี้มีลายอาหารอยู่3ลายนะฮะก็จะมี hopper อยู่3อัน นี่ฮะตัวนี้เซ็นเซอร์ มอเตอร์ ใหญ่ นะครับ ตัวนี้ครับทำงานอัตโนมัตินะครับ วันนี้ร้อนนะครับ ผ้าม่านต่างๆเปิดหมดนะครับระบบคอมพิวเตอร์อัตโนมัตินะครับ อันนี้ตัวที่2นะครับอันนั้น hopper ตัวที่3นะครับ ก็จะเป็นลายอาหาร3ลาย ไก่ที่นี่นะครับ เลี้ยงอยู่เฉลี่ยประมาณ 35-40 วันนะครับก็อยู่น้ำหนักอยู่เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ2 โล 3 ขีด นะฮะถึง2 โลครึ่งนะครับถ้าเป็นตัวผู้ก็ประมาณ2 โลครึ่งนะฮะ จะเป็น2เพศนะครับแยกเพศไก่ที่นี่นะฮะ ก็จะเป็นไก่เพศเมียประมาณ 20,000 นะครับ โซนข้างหลังนะฮะทางโน้นทางหลัง ทางที่พัดลม ครึ่งหลังนะฮะ ก็จะเป็นไก่เพศผู้นะครับ ส่วนหลังไก่เพศผู้จะตัวเร็วกว่าเกือบ2 เท่านะตัวโตเร็วเจริญเติบโตเร็วนะครับ อัตราการแลกเนื้อดีมากกว่าเพศเมียนะครับ พอร้อนมากๆก็จะน้ำก็จะเปิดอัตโนมัตินะครับแต่ตอนนี้ไก่ยังลูกเจี๊ยบอยู่นี่คือระบบสปริงเกอร์ข้างบนนะครับ ก็ระบบคอมพิวเตอร์จะเปิดเองนะฮะแต่ตอนนี้อายุไก่ยังเล็ก ครับผมก็ขอจบการนำเสนอ โรงเรือนไก่เนื้อโรงเรือนใหญ่นะครับ นี่คือ ระบบเกี่ยวกับการทำงานทุกวันของผมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ